สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนเช้าครับ <coughs> วันนี้ผมนะครับพาเพื่อนๆมาดู มีดที่ขึ้นรูปมาจากเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับ มาดูค่าการต้านสนิมของเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับเรียกได้อยู่สามชื่อนะครับ หนึ่ง SKD สิบเอ็ด นะครับ สอง เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ สาม หรือว่าเหล็ก ดี ทู นะครับ แต่ว่าชื่อทั้งสามชื่อนะครับมันก็จะมาจาก ที่ไปที่มาของเหล็กแต่ละประเทศนะครับผม อย่างตัวมีดใบนี้ครับที่ผมได้มาครับเป็นเป็นเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับ ขึ้นรูปมาเป็นชนิดแผ่นนะครับ แล้วมาให้อาจารย์ปู่ตีขึ้นรูปนะครับเป็นรูปมีดแลมโบ้ขึ้นมานะครับ แล้วตัวนี้นะครับ <coughs> ผ่านการชุบมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปาดผิวนะครับ ผิวสีขาวๆที่เพื่อนๆเห็นนะครับ <coughs> ผมไล่กระดาษทรายนะครับเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ไล่เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะขัดมือต่อนะครับ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมเอาไปจุ่มน้ำสนิมนะครับ จุ่มน้ำสนิมหมายถึงว่าน้ำที่เราจุ่มแล้วก็ปาดสายพานกันทุกวันนี้แหละครับ น้ำตัวนี้นะครับสนิมมันจะขึ้นไวมากนะครับไม่ต่างจากน้ำฝนเลยนะครับ <coughs> รูปมีดที่เพื่อนๆเห็นนะครับผ่านการจุ่มมาสองวันนะครับวันแรกจุ่มแล้วผมนอนนะครับ นอนนะครับใบมีด <coughs> นอนในลักษณะแบบนี้นะครับน้ำมันจะไหลมานะครับ ไหลมาอยู่ตรงปลายมีดอ่ะให้ให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับปลายมีด มันจะขึ้นเป็นคราบ เป็นคราบนะครับแต่ยังไม่ใช่สนิมนะครับ ขึ้นเป็นคราบน้ำเฉยๆนะครับเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นคราบน้ำแต่ว่าส่วนอื่นนะครับ ส่วนอื่นนี่กินแค่แบบ ตรงผิวครับหรือแทบจะไม่กินเลยครับเนี่ยดูจากการลูบนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีเลยนะครับเวลาดูจากสายตานะครับเนี่ยครับ ไม่มีเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นำไปจุ่มน้ำสนิม อีกหนึ่งรอบนะครับเป็นวันที่สองนะครับ เนี่ยก็ได้มาเป็นในรูปแบบนี้แหละครับ นี่นี่แหละครับเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับ เหล็ก SKD สิบเอ็ด ก็ ถ้าพูดเป็นศัพท์ภาษาชาวบ้านนะครับเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กเยอรมันนะครับเป็นเหล็กตระกูล K นะครับคล้ายๆกับ เค สามห้าสาม นะครับแต่ว่าเหล็กตัวนี้มันจะดีกว่านะครับดีกว่า เค สามห้าสาม อีกประมาณเท่าถึงสองเท่าตัวเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับ <coughs> เพราะว่าเหล็กตัวนี้นะครับ แข็งนะครับ แข็งกว่า เค สามห้าสาม นะครับ เค สามห้าสาม ที่ว่าแข็งแล้วเนี่ยเหล็ก SKD สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับแข็งกว่านะครับ แข็งกว่าแล้วก็เหนียวกว่านะครับมีค่าวาเนเดียมนะครับ มีทังสเตน มีอะไรครบหมดเลยนะครับ ครบหมดคล้ายๆกับ เค สามห้าสาม แต่ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญที่ผมจะนำมาคุยกับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือ ค่าโครเมียมนะครับ ค่าโครเมียม หรือว่า ซี อาร์ นี่นะครับ ค่าโครเมียมสูงกว่า เค สามห้าสาม นะครับ ค่าตัวนี้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงกว่า เค สามห้าสาม เยอะนะครับ เค สามห้าสาม จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยนะครับ ที่เหล็กตัวนี้ ผมจุ่มน้ำสนิมไปสองวันนะครับ สนิมไม่ขึ้นเลยนะครับ สนิมไม่ขึ้นจริงๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็กตัวใหม่ที่ผมจะทำขึ้นมาในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเหลือจากการสะสมก่อนนะครับ พอสะสมได้ที่เสร็จปุ๊บแล้วก็ผมก็จะนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่าง เค สามห้าสาม นี่ผมสะสมไว้หลายเล่มมากนะครับ สะสมไว้เยอะก็เลยนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ตัวตัวนี้นะครับ เอส เค ดี สิบเอ็ด นะครับ ผมทำไว้สองเล่มนะครับ ทำไว้สองเล่ม เดี๋ยวให้ดูอีกเล่มนะครับ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้เป็นเหล็ก <coughs> เป็นเหล็กแผ่นเดียวกับเหล็กตัวนี้นะครับ แผ่นเดียวกับมีดแลมโบ้ตัวนี้นะครับ ผมตั้งใจทำเป็นมีดใหญ่นะครับ เอส เค ดี สิบเอ็ด ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นคมสุดท้ายคือคมกรีดกระดาษนะครับ คมบางนะครับ แต่ว่าขึ้นคมฟันไม้ไว้นะครับ ก็ใช้ฟันไม้อยู่นะครับ คมดีนะครับ คมปกติเลยนะครับ แล้วสนิมแทบจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ นี่นะครับ เอส เค ดี สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ผมขัดมือนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ขัดมากนะครับ เดี๋ยวรอเก็บงานครับ งานงานหลักทุกเช้าผมก็คือต้องตื่นมาแล้วขัดมีดนะครับ ขัดมีดคือขัดมือนี่แหละครับ ขัดแนวยาวนะครับ ขัดแนวยาวอย่างนี้ครับเนี่ยครับ ขัดแนวยาว ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ขัดมือ เขาเรียกว่าขัดผิวซาตินนะครับ ตัวนี้เล่มนี้นี่ยังยังไม่ใช่ซาตินนะครับ ต้องขัดอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วผมใส่ด้ามเขาแกะสลักไว้นะครับ เขาควายนะครับ นี่ปลอกคอทองเหลืองนะครับ ใบมีดยาวก็น่าจะสักสิบเอ็ดนิ้วกว่าด้วยละครับ ตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เอส เค ดี สิบเอ็ด นะครับ เหล็กเทพนะครับ เหล็กเทพตัวหนึ่งเลยนะครับ เหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมนะครับ มันไม่ค่อยมีตามท้องตลาดนะครับ หายากนะครับ ผมก็ซื้อซื้อจากบริษัทใหญ่เข้ามาแล้วครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ครับ ให้ดูกันมันไม่ใช่สนิมนะเป็นคราบเป็นคราบน้ำน้ำที่เราจุ่มนะมันเป็นสีคล้ายๆสีสนิมสีดำๆแล้วนะครับ เนี่ย มันก็เป็นคราบนะครับ แต่ไม่ใช่สนิมก็น่าทึ่งนะครับ เอส เค ดี สิบเอ็ด ตัวนี้ใช้ในงานแข่งขันด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับวันนี้ เป็นคลิปคร่าวๆนะครับที่นำมาคุยกับเพื่อนๆนะครับเรื่องเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับ ผมว่าเหล็กตัวนี้ <coughs> เหล็กตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหล็ก มาจากประเทศเยอรมันนะครับเป็นประเทศเยอรมันแต่ว่าการเรียกชื่อแต่ละ บริษัทนะครับแต่ละท้องที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางที่เรียก SKD สิบเอ็ด นะครับบางที่เรียก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับบางที่เรียก ดี ทู นะครับซึ่งเหล็กสามตัวนี่นะครับมันเป็นเหล็กที่เทียบค่าแล้วมันมีค่าส่วนผสมของมวลสารนะครับเท่ากันนะครับ อ่าก็เลยเรียก ชื่อ เขาเรียกว่าเหล็กเทียบค่าเท่ากันนะครับ <coughs> ก็ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรด้วยนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกรอบครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ